เอาละสวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney นะครับ อยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับเกม Bloons td ภาค หก ด้วยนะครับผม เอาล่ะในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลุย Daily Challenge กันก่อน อ่า Rogue Legend นี่มาแน่นอนนะ แต่ว่าเราก็จะต้องอย่าลืมด่านเล่นทุกวันทุกวันที่เราต้องทำกันด้วย เปิดกล่องขึ้นมา โอ้ร้อยสี่สิบ Monkey Money ไหนขอดูซิวันนี้ด่านเป็นยังไง <laughs> เห็นจากตัวที่ให้เล่นแล้วผมบอกเลยว่า สบายดีหายห่วงแน่นอน เออแฮะด่านนี้ให้วิลเลจมาปะ ให้ด้วย คือด่านนี้ให้เล่นธรรมดาตั้งแต่ด่านหนึ่งถึงสี่สิบ แต่ผมรู้สึกว่า ผมอยากจะทำคลิป mermonkey สักทีอะเนาะ ผมยังไม่เต็มสักที เพราะฉะนั้นด่านนี้นะครับ ผมจะบอกตัวเองว่า ให้เน้นเล่นแต่ mermonkey เป็นตัว ได้แค่ตัวเดียวแล้วกันคู่กับฮีโร่ อ่า แล้วก็มีวิลเลจช่วยสักหน่อย ผมว่าน่าจะโอเคอยู่ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะว่าเขานี่จะแข็งแกร่งสักขนาดไหนกันเชียว น่าลอง น่าลอง คำนวณ คำนวณกัน สายกลางก็ สายบนก็โหด สายกลางก็พอได้ เพราะฉะนั้นไม่รอช้า ลุย เดี๋ยวตำแหน่งค่อนข้างสำคัญเนาะ ตำแหน่งค่อนข้างสำคัญ หนึ่งนะ เลื่อนอันนี้นิดหน่อย อ่ะ ด่านนี้ผมจะเล่นแต่ mermonkey เนาะ แต่ว่าการเงินของเรานี่นะสิที่เป็นปัญหา หรือว่าเราจะลองเล่นแบบ ไม่สนใจการเงินดู ไม่สนใจการเงินดูดีกว่า เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ท้าทายกว่านะ ถ้าจะแบบว่าได้ทดลอง mermonkey แบบเต็มที่นะครับ mermonkey เขาตีพังตัวได้ถ้าเราเล่นคู่กับสายล่าง แต่ว่าถ้าอยากให้ตีเหล็กเป็นเนี่ย มันก็ต้องไปคู่กับสายบนป่ะ tier สี่อะ เอ๊ะ มันจะมีอยู่สายหนึ่ง เนี่ย โอ้โห ต้อง up tier ค่อนข้างสูงอะนะ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเรายังใช้ตัวอื่นช่วยจัดการแทนได้ก่อนไง อ่ะโอเค ลุยกันเถอะ เริ่มมา mermonkey ตัวแรกตรงนี้เลยแล้วกัน คือมัน mermonkey ของผมนี่จะเป็นตัวการเงินเลยแหละ อืม ไม่ใช่การเงิน เป็นตัวต่อสู้ทุกอย่างอะทั้งพรางตัวแล้วก็ตัวเหล็กให้กับเรา ผมเอาสายล่างก่อนครับ เพื่อที่ผมจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องการต่อสู้กับพวก ตัวพรางตัว ทีนี้ก็สบายแล้ว ทุกตัวต้องอัพสายนี้นะ ผมจะไม่ใช้วิลเลจด้วยซ้ำอะ ผมจะลองแบบพลังเขาเต็มๆคนเดียวไปเลยอะ mermonkey ล้วนๆดูว่าจะเป็นอย่างไร ตัวเนี้ยผมต้องคิดก่อนว่าตำแหน่งตรงเนี้ยผมจะเล่นเป็นสายไหนอ่ะเพราะว่าสายบนก็ work สายล่างก็ไม่แย่ไอ้สายกลางก็ไม่แย่สายบนก็ ก็ดี อืม แต่ผมควรเตรียมเตรียมตัวสายกลางเอาไว้ไหมมันใช้เงินค่อนข้างเยอะนะในการที่จะอัพให้เป็นสายที่แบบใช้งานได้อะ ผมเอากลางดีกว่า คู่กับกลางไป ตอนนี้ระยะตีของเขามันจะแย่มากอยู่แต่ว่าเราต้องเพิ่มจำนวนของ mermonkey แล้วก็อัพสายล่างเพิ่มขึ้นมาระยะโจมตีก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเห็นว่ามันคูณหนึ่งมันจะมี stack ของเขาอยู่ ต้องเพิ่มไปเยอะประมาณหนึ่ง จริงๆตำแหน่งนี้นี่เหมาะกับสายบนมากกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเปลี่ยน เรายังมีโอกาสวางอีกเยอะแยะครับ ต้องอัพอันนี้เข้าไปอีก Echo Sense Network เพื่อทำให้ระยะตีมสูงขึ้น เป๊ะนะสูงขึ้นเยอะขึ้นนะทันทีทันใด แต่ถ้าได้รับ buff ของฮีโร่ขึ้นมานี่ก็ทำให้สู้กับตัวเหล็กได้แบบไม่มีปัญหาเหมือนกันนะ เหมือนเมื่อกี้ที่ตีพังตัวเป็นตัวเหล็กเดี๋ยวใช้ฮีโร่ช่วยจัดการ ตัวนี้แหละผมจะ Riptide Champion เก็บตังค์ดีกว่า การต่อสู้ตอนนี้ผมไม่ได้ติดอะไรสักเท่าไหร่นะ ปล่อยเป็นอย่างนี้ไปก่อนได้ ด่านนี้นี่ผมจะ maximize เรื่องของ เลเวลของเจ้า mermonkey เลยซึ่งเล่นด่านนี้ด่านเดียวแล้วแบบเล่นแต่ mermonkey เนี่ยผมค่อนข้างเชื่อว่าเลเวลยังไงก็ น่าจะได้ อี เอ็กซ์ พี มากพอที่จะอัปเกรดแบบครบทุกทุกสายแล้ว ผมเหลือตัวเดียว ผมยังไม่เคยเห็นเขา ด่านนี้จริงๆจริงๆเราควรมีการเงิน <coughs> เราควรมีการเงิน <coughs> โอ้ยขออภัยสองทีละ ช่วงนี้สุขภาพ คือคือ ฝุ่นมันเยอะอะผมผมมีการเงินดีกว่า ไม่งั้นผมว่าเราไปไม่ถึงฝันแน่ๆ แม้เราไปไม่ถึงฝันแน่ๆ ถึงฝันที่เราจะแบบว่า mermonkey เต็มบอร์ดอะ ไม่ถึงแน่นอน และการป้องกันต้นเกมมันมันไม่ได้ยากไงมันง่ายครับ ผมได้ยินเสียงวึ้งวึ้งเนาะจากตัวไฟ ตัวไฟไม่สามารถทำอะไรกับพวกตัวสีม่วงได้เพราะมันเปรียบเสมือนว่าเขา แบบมันกันเวทไง เดี๋ยวการเงินไม่เยอะมากครับไม่เยอะมากเกินไป เพราะว่าเราอยาก maximize เจ้า mermonkey มากกว่า <coughs> โอเค ถ้าไม่งั้นก็ผมเอาคู่กับบนไปเลยแล้วกัน จะได้เร่งเงินให้เร็วขึ้นในแต่ละด่านหน่อย กังวลนะ กังวลนะ เพราะว่าการเงินเรามาช้า เรามาช้ามาก พอเรามาช้าเนี่ย มันก็จะไม่ได้ตอบโจทย์อะไรเราขนาดนั้นครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ทุกอย่างมัน มันพอ manage จัดการได้ พังตัวแอบไม่ใช่ปัญหานิดนึง โอเค หลายคนคิดเนาะทำไมแบบผมอัพแปลกๆแบบนี้เนาะ จริงๆวางแผนไว้แหละ แต่ก็ช่างมันได้ก็ได้ไม่ได้ ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้น จริงๆเล่นแต่สายนี้ยังได้เลย แต่ว่าอีกใจหนึ่งก็คืออยากเล่นคู่กับสายบนอะ อืม แต่มันใช้เงินค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างเยอะ ผมไปสู้สายล่างดีกว่า ช่างมันละ อาจจะได้เงินไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แต่ก็ ไม่เป็นไร เรา ขอแค่มีบานาน่าฟาร์มบ้างผมก็พอแล้ว ผมก็พอใจแล้ว อืม ขอแค่มีบ้างครับ เพื่อทำให้ มันมีความเป็นไปได้เรื่องการที่จะซื้อ mermonkey ในระดับที่สูงอ่ะ ไม่งั้นผมเชื่อว่าเราซื้อได้ระดับไม่สูงแน่ๆ มันจะไม่สุดครับ เอาละการเงินประมาณนี้แล้วกัน จริงๆไปต่อเรื่องเงินยังได้เลยอ่ะ คือผมรู้ดีนะว่าการเงินมันมันได้ แต่ว่า ด่าน สี่สิบ กำลังจะมา เพราะฉะนั้นก็อัปเกรดเพิ่มรอไปเลยโจมตีน่าน่ากลัวเหมือนกันนะ มันตีเป็น wave อ่ะ มันตีเป็น wave ครับ แสบดีเหมือนกันนะ <laughs> เนี่ยพอมีการเงินประมาณนึงมันก็แบบว่าช่วยเราได้เยอะอยู่เหมือนกัน เราชนะ challenge แบบธรรมดาแล้ว แต่เราจะไปต่อเหมือนเดิมให้ได้ถึงด่านหนึ่งร้อยกัน แล้วก็เป็นการอัปเกรดเลเวล กำลังคิดอยู่ ผมควรมีการเงินเพิ่มไหม ถ้าจะเพิ่มต้องเพิ่มตอนนี้เลย ทำก็ได้ ระยะยาวไป มันต้องทำตอนนี้เลยครับ ถ้าไม่ทำตอนนี้ผมก็ไม่มีโอกาสแล้ว เพราะว่าการเงินที่ดีมัน มันจะดีอ่ะ มันต้องมาตั้งแต่แรกครับ ถ้ามาหลังๆไม่มีประโยชน์ หกต้นพอ พอแล้วไม่มากไปกว่านี้แล้ว ผมรู้สึกว่าเท่านี้พอ อือฮึ เฮ้ยผมชอบ ผมชอบสายกลางมากเลย สายกลางมันแสบดีอะ ได้ Arctic Knight แล้วครับ ทีนี้การโจมตีก็จะแบบ มีการกด skill เพื่อเรียกน้ำแข็งมาบูทปาร์ตได้ครับ แต่ว่าศัตรูเป็นสี สีขาวนะครับ มันไม่โดน แสบ ไร้กาจเอาเรื่อง เจ้านี่เดี๋ยวผมจะต้องขายกัน เพราะว่าผมรู้สึกว่าตำ ตำแหน่งตรงเนี้ย มันเหมาะจะคู่กับสายบนมากกว่า คู่กับสายบนผมว่า work กว่า เดี๋ยวเอา Lord of Abyss ครับ คือไอ้เจ้าหนวดแต่ละอันเนี่ยมันโจมตีได้ไง ถ้าใครเข้ามาใกล้เขา เพราะฉะนั้นเขาควรจะอยู่ตำแหน่งที่แบบอยู่ตรงกลาง เฮ้ยแต่เจ้านี่โจมตีได้ดีมากเลย เจ้านี่โจมตีค่อนข้างดีชอบชอบ มันมันไว้ใจได้ครับ ดูโจมตีเป็น wave อย่างเงี้ยใช้ได้เลยอ่ะ อืม เดี๋ยวไม่คิดเยอะผมเอา Lord of Abyss ก่อนดีกว่า ผมเอา Lord of Abyss โจมตีค่อนข้างดีนะเนี่ย โจมตีดี โจมตีดีไว้ใจได้ครับ ฟุ่มฟุ่มฟุ่ม Lord of Abyss ได้มาแล้ว tier ห้าตัวแรกนะ แน่นอน tier ห้าติดตัวหนึ่งก็ต้องมีครับ แต่ว่าตำแหน่งที่ดีผมว่าไว้ประมาณตรงนี้ดีกว่า tier ห้าตัวนี้จะเป็นตัวสายล่างของเรา ฮือครับ วางฮือไว้ตรงกลาง ตรงนี้ดิตรงตรงนี้ดีกว่า มันจะได้โดนหนวดแบบว่าเต็มที่ครับ ฮือ ฮือทุกตัวมีหมอกดำๆอยู่ที่พื้นด้วยครับ เพราะเจ้านี่ buff ให้นั่นเอง โอเค เรื่องการต่อสู้โดยรวมตอนนี้ผมไม่ได้ติด แต่ผมกำลังคิดอยู่ว่าเราจะไปคู่กันกับสายบนหรือว่าสายกลางดีกับเจ้านี่ นะ ผมเจอยุงตัวหนึ่ง ถ้าตัวนี้เราปล่อยไว้นะ ทั้งคืนอะทั้งคืนแน่ๆ ทั้งคืนแน่ๆ ผมต้องสู้กับมันครับ เก็บ อี เอ็กซ์ พี ให้ได้ เจ็ดหมื่น เดี๋ยวผมเก็บเงินให้ได้ สองหมื่น ก่อนดีกว่า แล้วค่อยเป็นเรื่อง อี เอ็กซ์ พี ตอนนี้ อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่ละ สามหมื่นเก้าพัน ได้แน่ๆ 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 โอเค combo ค่อนข้างแสบอยู่นะ เดี๋ยวผมต้องมาสแปมเจ้าตัวสาย Arctic Knight เนี่ยค่อนข้างเยอะ เพราะว่าผมว่ามันเป็นตัวที่ต่อสู้ได้น่าไว้ใจที่สุดอะ อืม ผมได้ฮือระดับสูงสุดแล้ว ทีนี้ผมผมมีสอง option ระหว่าง ไม่ผมสแปมเลยดีกว่า ผมกลัวมันช้าเกินไปแล้วเรามาเสียใจภายหลังที่เราไม่ได้สร้างเขาครับ อีกอย่างหนึ่งการเพิ่มสายกลางเข้ามา ก็คือการเพิ่มระยะของการโจมตีของทุกตัวไว้ tier สี่ก็สี่ สี่ก็สี่ครับ ทุกคนควรอยู่ในระยะของเจ้าเจ้ามืดตัวนั้นสินะ ที่จะได้รับ buff ได้ไม่ติด ตูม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 พังเร็วเอาเรื่องใช้ได้ และตอนนี้เราสามารถสแปม mermonkey ได้เรื่อยๆแล้วเพราะว่าการเงินเราค่อนข้างน่ารัก คือสายเนี่ยมันตีได้ครบทุกรูปแบบไงผมเลยเน้นสายกลางเอาไว้เป็นพิเศษ และต่อสู้ได้ค่อนข้างดีและระยะโจมตีตอนนี้เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะ โอเคเลย เดี๋ยวผมว่าผมจะขายฮีโร่ด้วยซ้ำ <laughs> ผมว่าผมจะขายฮีโร่ด้วย ขายเลยดีกว่าจริงๆมันก็ดีอ่ะเพราะว่าท่าสองเขามันช่วย buff ได้ไง แต่ก็ไม่เป็นไร เก็บไว้ก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยว เพิ่มเข้าไปนี่เจ็ดตัวแล้วระยะตีแต่ละตัวนี่คือแบบพอประมาณเลยอ่ะพอประมาณอ่ะใช้ได้ แล้วถ้าเรามีวิลเลจ buff ให้อีกนะแต่วิลเลจผมคงจะไม่ใช้ครับตอนนี้ การโจมตีมันอาจจะไม่ได้ดีเยี่ยมมากมายอะไรขนาดนั้นแต่จำนวนในการเคลียร์บลูนเนี่ยผมว่าไว้ใจได้แล้วก็มีฮื้อมีฮื้อมาคอยช่วยดึงศัตรูมาตรงกลางเนี่ยอันนี้ดีจัดเลย พอมันดึงมาเรามีเวลาลุมขยี้เขาไง เหมือนระยะมันระยะมันแปลกๆอยู่เนาะไม่เป็นไร ลงลงไปกลางๆไว้ <coughs> ไป ขอไม่ดี ผมนี่เป็นทุกที่เลยไม่รู้เป็นอะไร โอเค โอ้เลเวลขนาดขนาดเราสร้างแบบว่ารัวๆเลยนะยังได้เลเวลไม่ได้สูง โอ้ถ้าอยู่ใกล้มากอะได้ระยะค่อนข้างดี ช่างมัน ขอแค่ให้มันได้รับ buff ของตัวดำก็พอแล้ว ผมจะสร้างไปเรื่อยๆสายเนี้ย ตราบเท่าที่เงินมันให้นะครับ ยิ่งสแปมสายนี้เวลาเราเจอด่านลำบากเรากด spam skill แบบเต็มที่ได้ อุ้ย หกพันแปดครับเตรียมพร้อมเลยครับ หกพันแปด ระยะแบบบ้ามากเลยอะแต่ตัวที่ตัวที่อยู่รอบเจ้านี่นะพอเจ้านี่มัน buff ช่วยใช่ไหม อืมมันช่วย buff ครับ แต่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เน้นจำนวนก็ได้ครับ เน้นจำนวนกับฮื้อก็พอแล้วครับด่านนี้ อยู่รอบๆฮื้อไว้ อันนี้คูณสิบแล้วนะเนี่ยเพราะบอกว่า mermonkey ของเรานี่ buff กันมาจนตีได้แบบสุดยอดสุดๆเลย ตัวเหล็กไม่มีปัญหาครับ เดี๋ยวเราติกไหนอีกตัวหนึ่ง สวย สวยค่าดีค่าดีมาก ค่ากลุ่มค่อนข้างเก่งตอนนี้เรามีห้า ห้าหมื่นหกเจ้านี่ใช้เจ็ดหมื่นนะ ผมต้องสแปมอีกครับ ยิ่งสร้างเยอะเท่าไหร่นะ ยิ่งได้เลเวลเยอะขึ้น ตามไปด้วย ในแต่ละด่าน เพราะฉะนั้น ผม ถึงบางจุดจะไม่ได้รับ buff ผมก็ต้องวางอ่ะ โห ตรงนี้มันแบบว่านิดเดียวจริงๆเอ้ยได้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  ขอแค่ได้รับ buff ผมเอาหมดครับ เพิ่มจำนวนเข้าไป เข้ามาใกล้ก็โดนฮื้อ โห คือระยะมันนิดเดียวจริงๆอะแต่ก็ช่างมันนะ เราไม่จำเป็นต้องเวอร์วังที่สุด ไว้ประมาณตรงนี้ครับ เพราะว่าเวลาศัตรูมันโดนฮื้อมา มันโดนลุมกระทืบแน่ๆ กองทัพ อุ้ย มีความกระตุก มีความกระตุกเนี่ยศัตรูมันหนา รีบทำ damage ทำลายอย่างแบบในช่วงเวลาแป๊บเดียวนี่มันก็เสริมเสริมสร้างความกระตุกให้กับคอมพิวเตอร์ได้อยู่เหมือนกันนะ จะหกหมื่นละ หกหมื่นเสร็จก็อีกหมื่นเดียว ที่ทุกอย่างมันพอมีโอกาสก็เพราะฮื้อเนี่ยแหละ พอเราแบบว่าฮื้อดึงมันมาตรงกลางแล้วนี่ มันน่ากลัวมากเลยนะ เจ้านี่ก็โดนปะ ไม่น่า ไม่น่ารอดนะ ไม่รอดครับ ดึงมาตรงกลางแล้วก็ระเบิดลุมกระทืบ แต่ไม่ได้แรงมากมายอะไรขนาดนั้นน่ะ ดีไม่ดีเราอาจจะต้องการ tier ห้าของสายกลางเพิ่มขึ้นมาอีกสักตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นตัวที่ผมยังไม่เคยเล่น อยากรู้เลยอะว่าเป็นยังไงอะ ผมวางพวกนี้ไปเรื่อยๆเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ต่อ แล้วก็ถ้าต้องการจริงๆเดี๋ยวผมขาย Banana Farm เพื่อซื้อ ผมต้องทำนะครับ ถ้าเรามี Banana Farm มากกว่านี้นะ เราจะสร้างได้มากกว่านี้ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ มันจะเป็นเกมเงินแทนสิ ไหนดูสิ อ่า พอๆกัน หกพันแปด อีกนิดเดียว อืม ผมว่าเราสแปมในจำนวนที่มากพออ่ะ มันได้อีก ห้าพัน อี เอ็กซ์ พี เท่านั้นครับผมเก็บตังค์ดีกว่า ยังไงก็น่าจะซื้อได้ละ ถ้ามาในรูปแบบประมาณอย่างนี้นะครับ ยังไงก็ซื้อได้ครับ แต่เงินนี่สิ up level อะได้แน่ๆ ผมมองผมมองอะได้ละ แต่ว่า เงินที่จะใช้สร้าง banana farm พวกนี้ขายได้ สี่พัน ราคา in-game สี่หมื่น โอ้โห แพงสุดเลยอะ อ่า แพงสุดมันก็ต้องเจ๋งสุดเหมือนกันนะสิ เตรียมเลยนาย นายเนี่ยแหละ เตรียมเลย อัพได้เมื่อไหร่จะซื้อ อยากเห็นพลังแล้วครับ ตอนนี้เจอแต่ ซี โอ เอ็ม จี นะ แต่ก็โดนฮื้ออยู่ดี ฮื้อมาลุมกระทืบก่อน แล้วก็ลากกลับไป ไอ้พลัง wave ของมันนี่ นี่ได้แล้ว ได้แล้ว unlock ครับผม เฮ้ย พอปเซดอน พอปเซดอน Ice Jet Ability Draw such power that a rogue wave flood the map with super cool water freezing all blue ว้าว โอเค ท่าทางน่าจะดี เอาเลยแล้วกัน เดี๋ยวรอเงิน รอเงินด่านนี้ได้มาครบก่อน ครบแล้ว ขาย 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 ได้แล้วนี่ ไปยัง โอ้ย warp โอ้ย wave อย่างกว้าง skill มันคือสิ่งสำคัญสินะ ลองกดเล่นดู โอ้โห แช่แข็งทั้ง map ครับ แล้วก็มีน้ำแข็งออกมาตึมเลยครับ เฮ้ย ใช้ได้ cooldown ไม่ได้นานขนาดนั้นด้วย cooldown ไม่ได้นานขนาดนั้น จ้า และระยะตีของมันกว้างดีครับ ระยะตีมันมันมันกว้างแบบไม่น่าให้อภัยดีอะชอบ โอ้โห ดี ดี ที ดี ดี ที หมดสิทธิ์เลยครับ ผมว่าผมขายเจ้านี่ได้เลยเนี่ย mermonkey ในตัวเล็กปะ มันไซส์ขนาดกลางคล้ายๆกับพวกบูมแรง เพราะฉะนั้นไม่ได้ ไม่เป็นไร ผมเชื่อมั่น พวกนี้ขายเลยแล้วกันไม่เป็นไร ผมอยากให้มีแค่นี้ครับ แต่ว่าเราสามารถเติมได้อีกหน่อยหนึ่งนะ ผมว่าเราเติมได้อีกหน่อย เงินมันยังมีอยู่อีกนิดนึง แค่สอง ถ้าไม่ได้รับ buff ผมไม่อยากไม่อยากวางอะอยากให้ได้รับ buff มันแบบพิกเซลเดียวจริงๆอะแบบประมาณ สองสาม พิกเซลอะถึงได้รับเนี่ย มันแค่นี้จริงๆอะ โอ้โห มันน้อยมากเลยอะ ซึ่งทำให้ผมไม่อยากวางครับ ถ้าไม่ได้รับ buff ครับ ไป ลุยแค่นี้แหละ ถ้าไม่ไหวเราจะกด wave นะ ผมว่าด่านเก้าสิบห้านี่ขนมกรุบเลยอะ แต่มันแน่นอนอยู่แล้วนะ mermonkey สายสายเนี้ยมันสู้กับพวก ดี ดี ที ได้เก่งมาก แต่ตอนนี้พอมันรวมกับไอ้เจ้าพวกนี้เข้าด้วยกันแล้วแบบมันมันใช้ได้เลยอะ พลังทำลายค่อนข้างสูง กลุ่มทำลายกลุ่มค่อนข้างดี แปลว่า mermonkey สามารถแบกตัวเองมาจนถึงด่านระดับสูงได้ โอ้โหสีม่วงอาจจะเป็นปัญหานิดหน่อย นิดหน่อยจริงๆนั่นแหละไม่ไม่ได้เป็นปัญหาถึงขั้นแบบเฮ้ยไม่ไหวแล้วไม่ใช่เลย เดี๋ยวด่านร้อยโอ้ยมันตีแรงเกินไปไหมเนี่ย ดี ดี ที อ๋อโดนฮื้อแล้วก็โดนตีแป๊บเดียวตายนะ ละลายครับผมบอกเลย wave มันสูงมากพลังทำลายของ wave เขาเนี่ย อื้อหือน่า ไว้ใจได้ครับ เอาละในเมื่อเราใกล้จะถึงนั่นแล้วผมขออนุญาตพูดขอบคุณคนหนึ่งแล้วกันนะครับคุณโยซุนไลเบิร์ดนะครับที่ มี Super Chat หนึ่งร้อยบาทมาให้ด้วยด้วยคำว่าสนุกดูเพลินมากครับทำอีกเยอะๆนะครับเป็นกำลังใจให้ครับโหต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยครับกับกำลังใจอันนี้นะแล้วก็อีกหลายๆคนเลยนะครับที่คอมเมนต์เข้ามาโอ้โหเห็นแล้ว เห็นแล้วมัน มันมีกำลังใจที่จะทำต่อครับเห็นแบบนี้แล้วแบบว่าต้องขอขอบพระคุณมากๆกำลังใจทุกทุกคนอาจจะคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตหรืออะไรอ่ะอันนี้ผมกด skill นะมันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่ สำหรับผมมันเยอะครับ <laughs> บางทีแค่หนึ่งคอมเมนต์เล็กๆอ่ะทำให้ผมแบบอยากจะทำต่อกลับมาทำใหม่อะไรแบบเนี้ยมันมันมีผลหมดเลยต้องขอขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้กำลังใจกับช่องเล็กๆของผมนี้ด้วยละกัน <laughs> โอเค สุดยอดครับระเบิดตูม mermonkey เคลียร์เรียบร้อยได้รับรางวัลเป็นอินซามังกี้ดัลลิงกันเนอร์หนึ่งศูนย์สอง ผมว่า mermonkey นี่ดูถูกไม่ได้เลยนะพอเขาอยู่ด้วยกันแล้ว คือแต่ละสายมันมีความชัดเจนมันมีความแตกต่างกันของความสามารถมากๆเลยอะ ซึ่งดีนะซึ่งดีมากเลย เจอพลังน้ำแข็งครับ ท่านี้แสบเกินโจมตีของมันอะดีมันโจมตีแล้วแบบว่าค้นหาศัตรูติดตามติด slow มีครบ มีครบไรท่าน้ำแข็งอันเนี้ยแอบดีนะแล้วก็ปล่อยน้ำแข็งออกมาแบบ เต็มแมปพุ่งไปโดนใครก็เจ็บเมื่อนั้น เก่งเอาเรื่องนะ ดูถูกไม่ได้ครับ mermonkey mermonkey เก่งมากโดยเฉพาะสายกลาง สายกลางอย่างน้อยมันแบบมันตีได้ครบทุกรูปแบบอ่ะมันไม่กลัว damage มันแรงเอาเรื่องอยู่อ่ะชอบชอบชอบ แล้วดูสิสายกลางพอ spam skill นี่คือแบบใช้ได้เลย โอ้โห ละลายทุกอย่างที่ขวางหน้าครับยกเว้นสีม่วงอาจจะลำบากนิดหน่อยแต่ก็อย่างที่บอกนิดหน่อยจริงๆ ไม่ได้แบบว่าสร้างปัญหาให้กับเราถึงขั้นแบบ มากมายเกินไป ร้อยแปด ไปได้เรื่อยๆแล้วเนี่ยทีมนี้ไปได้เรื่อยๆและยังกด skill ได้แบบไม่เต็มที่ด้วยผมอะ มันแช่ทั้ง map เนี่ยดีแล้วก็ปล่อยมาเต็ม map ใช้ได้ใช้ได้ชอบผมชอบ skill กดของ mermonkey มากๆเลยอะ เจ๋ง แล้วระยะตีค่อนข้างดีอะ ระยะตีแบบกว้างกว้างขวางน่ากลัวสุดๆ <laughs> โอเค เราน่าจะเพิ่มเลเวลของมันไปอีกประมาณหนึ่งได้อีกไปสามหมื่นนะมาอีกสามหมื่นถ้ามันมี tier หกขึ้นมาเราก็พร้อม แต่ไม่มีทางที่สามหมื่นจะสามารถอัพ tier หกได้ถ้ามันมานะแต่ผมว่าอีกนานอีกสักพักใหญ่ๆเลยแหละกว่า tier หกเจ้านี่จะมา เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องรีบร้อนอะไรขนาดนั้น กด skill ไม่ได้ถ้าศัตรูไม่อยู่ใกล้ว้าวดีจัง เก่ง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 ค่อนข้างค่อนข้างถือว่าเป็นตัวที่ใช้ได้มากๆเลยอะ ดี ดี ที นี่เอ้ยมันเริ่มมาแล้ว แต่มันก็ไม่รอดครับถ้าโดนฮื้อมันก็ไม่รอดอยู่ดี ใช้ได้พอประมาณประมาณนี้ก็น่าจะเพียงพอละ โอม โอม สวยงาม mermonkey ผ่าน นายผ่านสุดๆเพราะว่า แต่ละสายของเขาอะ tier บน tier กลาง tier ล่างสายบนสายกลางสายล่างอะ มันมีประโยชน์ทุกสายครับ มันน่าสนใจสุดๆมีโอกาสก็ลองลองเล่นเขาดูแล้วก็จะรู้ว่าสายล่างสร้างปาฏิหาริย์ให้กับเราได้สายกลางทำ damage ได้แบบน่ากลัว แล้วก็สายบน buff ให้กับทุกคนได้อีกด้วยและตีได้ครบทุกรูปแบบถ้าเล่นสายกลางถึง tier สี่เนาะจะตีได้แบบไม่ต้องกังวลอะไรสักเท่าไหร่ ประมาณนั้นนั่นเองนะครับโอเคครับทุกคนสำหรับการเล่นในครั้งนี้ก็น่าจะต้องเพียงพอเพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้กันอย่าลืมจะกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งอย่าลืมนะครับว่าคอมเมนต์แต่ละอันเป็นกำลังใจให้กับผมได้เป็นอย่างดีเลยประมาณนั้นนั่นเองนะครับโอเคก็ประมาณนี้ครับไม่อยากให้เสียเวลาแล้วส่วนตัวผมPunzaHoneyคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะเราไว้ค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม